สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนววิถีณหาดเจ้าสำราญ ชิมปูรสหวาน ชมบานบูด้า ต้องมาหาดเจ้าค่ะ
ครับและการจัดกิจกรรมของโอท็อปนววิถีของหาดเจ้าสำราญนี้นะครับก็มีการจัดกิจกรรมสถานที่สำคัญต่างๆครับให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปรับชม ก็โดยการจัดกิจกรรมนะครับเป็นการนำพาไปในหมู่บ้านของหาดเจ้าสำราญนี้นะครับ ซึ่งที่แรกที่เราจะไปกันในวันนี้นะครับ นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์โครงกระดูกวาฬจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ ครับแล้วก็ในส่วนแรกครับพิพิธภัณฑ์โครงกระดูกวาฬนี้นะครับ ก็ตั้งอยู่บริเวณด้านข้างของวัดหาดเจ้าสำราญครับ ซึ่งที่ตั้งตรงนี้นะครับ ก็เป็นการรวมกันระหว่างท่านผู้ใหญ่บ้านท่านกำนันแล้วก็ชาวบ้านครับ เลือกที่จะเก็บรักษาโครงกระดูกวาฬบรูด้าที่เคยมาเกยตื้น บริเวณหาดเจ้าสำราญนี้ไว้ครับ ก็เพื่อที่จะเก็บไว้เป็นที่รักษารวมถึงศึกษาให้กับคนรุ่นหลังนะครับ ว่ามีวาฬบรูด้านะครับมาเกยตื้น ทางเจ้าอาวาสวัดหาดเจ้าสำราญนะครับ ก็เลือกที่จะบำรุงรักษาและก็เก็บไว้และตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์โครงกระดูกวาฬนี้ขึ้นมาครับ
ค่ะ และนอกจากจะมีพิพิธภัณฑ์โครงกระดูกวาฬบูด้าแล้ว พื้นที่ด้านข้างยังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม คือ วัดหาดเจ้าสำราญ เพื่อให้คนในพื้นที่และนอกพื้นที่ได้มาทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันค่ะ
ครับและอีกหนึ่งกิจกรรมครับที่เรียกได้ว่าเป็น ไฮไลท์สำคัญเลยนะครับของโอท็อปนววิถีหาดเจ้าสำราญนี้นะครับนั่นก็คือกิจกรรมเดินและปั่นนะครับตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติของโอท็อปนววิถีแห่งนี้ครับโดยโอท็อปนววิถีแห่งหาดเจ้าสำราญนี้นะครับก็ได้เป็นการจัดเตรียมทั้งเส้นทางในการวิ่งการเดินและก็ การปั่นจักรยานต่างๆนะครับรวมถึงป้ายนี้นะครับก็จะเป็นการบอกเกร็ดความรู้ต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้นะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวรวมถึงคนในหมู่บ้านนะครับได้มาใช้ในการปั่นพักผ่อนอัธยาศัยต่างๆนะครับก็ เป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านพักรับลมชมดาวโฮมสเตย์นะครับ ตัวบ้านจะเป็นตัวบ้าน2ชั้นนะครับ ทางด้านบนจะเป็นที่พักสำหรับนักท่องเที่ยวโดยนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถพักตอนกลางคืนแล้วสามารถเปิดหลังคาเพื่อชมดาวได้นะครับจึงเป็นที่มาของรับลมชมดาว ตัวบ้านนะครับมีสองรูปแบบในการเช่านะครับ ผมราคาเหมาต่อคืนเนี่ยคือ 5,500 บาทต่อคืนนะครับ ส่วนราคารายหัวอยู่ที่ 350 บาทต่อคน
นะครับนี่เราตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่โซนรับประทานอาหารนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมารออาหารอีกทีนึงมาเจอกันตอนอาหารมาเลยนะครับ เอาละครับและนอกจากสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่กินต่างๆนะครับเรายังมีของดีขึ้นชื่อของหาดเจ้าสำราญนี่ด้วยนะครับ
ครับ ซึ่งโอท็อปนวัตวิถีของหาดเจ้าสำราญมีอะไรกันบ้าง เชิญไปรับชมกันเลยนะครับ
ครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโอท็อปของตำบลหาดเจ้าสำราญเนี่ยส่วนมากจะเน้นไปในเรื่องของอาหารทะเลเป็นหลักนะครับแล้วก็ในส่วนของ ผลไม้หรือว่าเป็นพืชที่อยู่ในพื้นที่เองเนี่ยก็จะมีในเรื่องของผักชะครามกับ เป็นน้ำเขาเรียกว่าเป็นน้ำสมุนไพรนะฮะแต่ก็มีไม่มากนักโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโอท็อปของเราเนี่ยจะเป็นโอท็อปที่อยู่กับในตัวบ้านหรือว่าในตัวชุมชนเองนะฮะอย่างเช่นในเรื่องของพวก อาหารตากแห้งนะฮะไม่ว่าจะเป็นปลาเค็มนะครับปลาแดดเดียวนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ เกี่ยวกับสมุนไพรก็มีอยู่นะฮะที่เราจะอยู่กันตามพื้นที่หรือว่าอยู่กันตามหมู่บ้านแทนนะฮะโดยส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยได้ออกมาโชว์เท่าไหร่นะครับโดยปกติเนี่ยหาดเจ้าสำราญบริเวณหมู่2ที่ผมดูแลอยู่เนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวเป็นหลักเพราะฉะนั้นนะ ชุมชนเองเนี่ยนะฮะตอนนี้อาศัยหลักๆเลยก็เป็นในเรื่องของการค้าขายนะฮะในเรื่องของทะเลเนี่ยเมื่อก่อนนี้มีในเรื่องของการออกทะเลออกไปแล้วก็ได้ปูได้หมึกได้กุ้งมานะฮะมาขายสดหรือว่าจะทำเป็นในเรื่องของอาหารเป็นของฝากอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะน้อยลงนะครับเพราะว่าเนื่องจากปริมาณอาหารทะเลที่ออกมาในตอนนี้ไม่เพียงพอกับนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้บริโภคนะครับเพราะฉะนั้น ก็เลยอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงก็จะเป็นในเรื่องของการค้าการขายเป็นหลักครับ